สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามากินหมูจุ่มแก้หนาว พาเจ้าตัวเล็กเข้ามาเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วย ร้านนี้เขามีมุมเล็กๆ ให้เด็กไว้ได้นั่งเนาะ ไม่งั้นถ้าไปตรงอื่นไม่ได้กินดีอะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าซนมาก ถ้านั่งร้านแบบนี้ คือเขากินแล้วเขาก็ไปวิ่งเล่น กินแล้วเขาก็ไปวิ่งเล่น อย่างเงี้ยพอได้อยู่ ก็ออกจากห้างก็มาต่อที่ร้าน กินเสร็จก็กลับบ้าน ใช่ไร เดี๋ยว 3 ทุ่มต้องขึ้นไลฟ์อีกอะ ต้องเตรียมตัวหาอะไรทานให้อิ่มก่อน ไม่ต้องมาทำอะไรให้มันยุ่งยากอยู่อีก กินแบบเนี้ยมันสะดวกไง ที่สำคัญคือได้กินของร้อนๆ น่ะ ก็มีดนตรีสดด้วยนะ ร้านนี้เป็นสไตล์โฟล์กซองคำเมือง แต่ว่าพรต้องตัดเสียงออกเด้อ เพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ ถ้าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ก็อยากเปิดอยู่หรอก จำเป็นต้องเอาเสียงออกเนาะ ก็ไม่เป็นไร นึกเอาแล้วกัน ก็ร้องสไตล์เพลงสไตล์คำเมืองทั้งหมดเลย เป็นเพลงเชียงรายรำลึก เพลงของอ้อยกระท้อน ของอรวี สัจจานนท์ อย่างเพลงอะไรเชียงใหม่ สาวเชียงใหม่ อะไรสักอย่าง หลายเพลง แล้วก็ไปร้องเพลงเพื่อชีวิตด้วย ของอะไรอะ เก็บตะวันอะ ของพี่อะไรก็เสียไปแล้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนักร้องคนนี้เสียไปแล้ว ก็จะร้องคู่กัน มีผู้หญิงกับมีผู้ชาย ผู้หญิงพรเดาเอาว่าน่าจะเป็นเจ้าของร้านเนาะ เห็นไปทุกทีก็เจอเขานั่งอยู่ในร้านตลอด หรือว่าเป็นหุ้นส่วนไม่แน่ใจ เพราะว่าร้านเนี้ยเป็นเจ้าตำรับเนาะ บ๊ายบายค่ะ